สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เรามาอยู่บนรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะ และด้านนี้คือขบวน สามหนึ่ง ไปทางหาดใหญ่ และรถไฟฟ้าสายสีแดงจากตลิ่งชันกำลังเข้ามาครับ อยู่ที่ชานชาลาที่ เก้า นะ ไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะครับ ถึงสถานีกลาง ด้านฝั่งนี้คือขบวน สามหนึ่ง นะครับ ปลายทางหาดใหญ่ ด้วยเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะ ตอนนี้ รอเวลาออกแล้วครับ ขณะนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที รถนอน ซี เอ็น อาร์ นะครับ
The next station is Pak Son Station.
ตอนนี้อยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดงเส้นตลิ่งชันนะครับ นนกอเส้นรังสิต แอดมินขอแวะลงบางซ่อนกันก่อนนะครับ ขบวน สองศูนย์เจ็ดห้า โอ้โห
เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดทิ้งขยะภายในบริเวณรางรถไฟและบริเวณชั้นชานชาลา
เออแล้วน่ารักมากเลยนะโอ้โห ขอบคุณพี่พขรนะครับ
ขออภัยในความ
ขบวน สองศูนย์เจ็ดห้า ออกบางซ่อน
The Train
นี่นะที่บางซ่อนนะครับ นู่นก็ทางรถไฟสายสีแดงรถไฟทางไกลสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ส่วนด้านฝั่งนี้นะเป็นรถไฟชานเมืองที่เข้าหัวลำโพงบางซื่อนะ แล้วก็ทางที่เห็นตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็น รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ที่บางซ่อนแห่งนี้นั่นเองนะครับ ขณะนี้เวลา สิบ หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ รถไฟชานเมืองนะ สายสีแดงกำลังวิ่งผ่านนะครับ ทางด้านฝั่งนู้นไฟเหลืองนะ ขบวน สามหนึ่ง ออกจากสถานีกลางแล้วครับ ขบวน สองศูนย์เจ็ดสี่ สิบเจ็ด นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับ ดูนะสัญญาณไฟเขียวดี ขบวนสามหนึ่งออกมาแล้ว
มีขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามหนึ่ง
ซึ่งในขณะนี้ขับรถด่วนพิเศษทักษิณาที่สามหนึ่งสามหนึ่งไปทางชุมทางหาดใหญ่ วิ่งผ่านบางซ่อนครับ
เราจะผ่านทางที่บางซ่อนครับผม มาแล้วมาแล้วโอ้โห
มาอย่างเต็มที่นะโอ้โห Just Y ห้าสองหนึ่งหนึ่ง ขบวนสามหนึ่งสามหนึ่งไปทางชุมทางหาดใหญ่ผ่านบางซ่อนครับ โอ้โหเสียงรถตรงกลางนี่แน่นๆเลยนะ ตุ้ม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 เลยนะโอ้โห ไปแล้วครับ ขบวนรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงและขบวนสองศูนย์เจ็ดเจ็ด กำลังเข้าบางซ่อน รางที่แยกไปนั่นคือรางที่จะเชื่อมไปยังย่านพหลโยธินในอนาคตนะครับ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี บางบำรุ We will be arriving shortly at บางบำรุ Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
Please let passengers alight first before boarding the train. Thank you.
ตลิ่งชันนะขบวน สองศูนย์เจ็ดเจ็ด รถไฟฟ้าชานเมืองสายตลิ่งชันนะครับ ก็จะเป็นรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงอ่อน โดยมีระยะการให้บริการอยู่ที่ความถี่เที่ยวละ ยี่สิบ นาทีต่อหนึ่งขบวนครับ ได้แก่สมมุติว่าตอนนี้ สิบเจ็ด นาฬิกานะฮะก็จะมีออกจากสถานีกลางและสถานีตลิ่งชัน สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ และต่อไปอีก ยี่สิบ นาทีครับนั่นคือ สิบเจ็ดสองศูนย์ สิบเจ็ดสี่ศูนย์ นะฮะแล้วก็จะไปอีกทีก็คือ สิบแปด นาฬิกาเลยนั่นเองนะฮะตอนนี้รถหยุดอยู่ที่ตลิ่งอ่าอยู่ที่บางบำรุนะครับ ความยาวของขบวนรถก็คือ สี่ คันนะครับ โดยเป็นรถไฟฟ้าที่นำเข้ามาจากบริษัทฮิตาชิประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในบริการใน สอง เส้นทางคือเส้นทางรังสิตนะครับ แล้วก็ตลิ่งชันแห่งนี้นั่นเองนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นตลิ่งชันก็จะมีตั้งแต่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สถานีบางซ่อน สถานีบางบำรุ แล้วก็ไปปลายทางที่ตลิ่งชันนั่นเองนะครับ โดยมีระยะทางในการใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบหก นาทีนะ จากสถานีกลางจนถึงสถานีตลิ่งชัน และสถานีตลิ่งชันจนถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ผู้ให้บริการนะเป็นการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ประตูปิดแล้วครับ ขบวน สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ออกจากบางบำรุ ความถี่น้อยนะครับ ดังนั้นแล้วความถี่นานนะ ความถี่นาน รถวิ่งน้อย ดังนั้นแล้วก็จะจอดนานให้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้ที่บางบำรุขบวนรถที่กำลังทำขบวนเข้าสู่บางบำรุในทางที่สองขณะนี้นะครับ เป็นขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่สามห้าห้า สามห้า ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทาง ชุมทางหนองปลาดุกครับ คันนำ พี เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ท้ายด้วยคู่หนึ่งสองคู่นะ หนึ่ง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  ขบวนสามห้าห้าออกจากบางบำรุครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟกำลังเทียบชานชาลา ขอให้ผู้โดยสารในขบวนรถไฟได้ลงก่อน ขอบคุณค่ะ Your attention please. The train is arriving. Please let passengers alight first before boarding the train. Thank you. The train to
ตอนนี้รถไฟ ทางไกลมาแล้วนะครับ เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า
is arriving at platform
หนึ่งหกเก้า ปลายทางยะลา
two. Please stand clear of the platform edge.
เข้า บางบำรุครับ
ท่าน ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดระมัดระวังช่องว่างระหว่างขบวนรถไฟกับชานชาลา
สุดท้ายนี้เป็นรถนอนนะครับจำนวนสามคัน พัดลมหนึ่งแอร์สองนะฮะเนี่ยนะครับเป็นรถพัดลมนะ ก็แอร์
เลย
รถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า หนึ่งเก้าปลายทางยะลา ออกจากบางบำรุครับ มาที่ชานชาลาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งเข้าสถานีกลางนะ ขบวนรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงขบวนที่สองศูนย์แปดศูนย์ครับ ถึงบางบำรุงครับ <laughs> น่ารักมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ โอ้สองศูนย์แปดศูนย์ออกบางบำรุครับ มาแล้วครับโดยพิเศษดิสรางนักปรับอากาศที่ สี่สิบสี่ จากสุราษฎร์และ สี่สิบสอง จากยะลานะ อ่าไม่ใช่ครับ <laughs> ขบวน สี่สิบ จากสุราษฎร์นะพ่วงยาว หก คันครับวันนี้ ไปกลึงล้อที่หาดใหญ่มา สาม คันนะ ขากลับเลยพ่วงรวมกับขบวน สี่สิบ มาเลย ยาว หก คันครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดระมัดระวังช่องว่างระหว่างขบวนรถไฟกับชานชาลา
ขบวนสี่สิบสี่จากสุราษฎร์และสี่สิบสองจากยะลานะอ่า ยังเล่นไม่หยุดนะครับ ตอนนี้นะขบวน สี่สิบ จากสุราษฎร์ธานี
Please mind
ออกแล้วครับ ยาว หก คัน คันนำ สองห้าสามเจ็ด โอ้โห ยาวเลยครับ สวยงามมากเลยนะ ขบวน สี่สิบ จากสุราษฎร์ ออกแล้วครับ ตอนนี้รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงขบวนที่ สองศูนย์แปดสอง ครับ เข้าบางบำรุ เที่ยวออกจากตลิ่งชันนะ สิบแปดศูนย์ศูนย์
สถานีปลายทาง สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้าสายเหนือ และรถไฟฟ้ามหานคร สายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal Station Terminal Station. Thank you for using our services. Passengers can interchange to the North Line and M R T Blue Line at this station.
ขบวน แปดสาม นะ ไปทางตรัง วิ่งขึ้นสถานีกลาง นู่นนะฮะ สี่สิบ ลงแล้วครับ
โอ้ยเราขาย
หก คันนะวันนี้เที่ยวไถบางบำรุงเมื่อกี้ ลงแล้ว
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.